วันนี้นนทิยาจะมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขแม่ค้าส้มตำเลขดับล่างแม่นๆนะคะเพิ่นเอามาลงงวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าประหยัดทุนนะคะหนึ่งในนั้นก็ไม่มีสามหกนะคะ ดับยูเอายูนะคะเพิ่นบอกว่าปีหนึ่งบ่เคยหลุดเลยนะคะ ดับอยู่ตลอดนะคะ แต่ว่าเพิ่นจะให้มางวดละ สิบนะคะงวดละสิบคู่นะคะสำหรับงวดนี้นะคะให้มาแล้วเลขดับล่างแม่นๆเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ค้าส้มตำเลขดับล่างแม่นๆ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกแปด นะคะ ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลจ้า
แม่สะดวกคุยอยู่บ่ค่ะ
สะดวกอยู่จ้า เห็นบ่หวยที่ว่ามันดับลางเห็นบ่
เรียนอยู่ค่ะ ดับยูเนาะดับยู
โอ้ย ดับอยู่ตลอด
ดับยูทุกงวดเล่นบ่ค่ะ
ทุกงวดจ้ะที่เฮ็ดมานี่คือบ่มีพลาดเลย
อืม ดับทุกงวด ดับล่างอย่างเดียว ดับตรงๆไม่เกี่ยวกับตัวกลับแมันบ่ค่ะ
บ่บ่เกี่ยวค่ะตรงๆเลยเอาแบบดับตรงๆคือว่าอันกลับอันหยังนี่บ่ฮู้จักแต่ว่าไอ้ที่มันดับคือมันสิดับตรงจังซั่นเลยจ้ะ
อืม อืม กับประหยัด
นี่ที่จริงหวยออกแล้วนี่โทรมาเอาได้เลยได้
อ๋อมันกับประหยัดทุนไปเนาะ
รถประหยัดอะเนาะมีโอ้ยคือเจ้านั่น คือเจ้าเอาไปน้ำหลายแต่ว่าบ่เคยออกช่องดอกหว่ามีแต่บอกพี่น้องซื่อๆแต่ว่าผู้อื่นคือเจ้าบ่ได้บอกผู้อื่นบ่ได้บอกผู้ใด
อืม เลขโตที่โตที่มันจะมานี่บ่มีบ่แม่มีแต่เลขดับแมันบ่ค่ะ
เฮ็ดมา เลขตัวที่มันสิมานี่บ่บ่ฮู้แต่ว่าถ้าเลขดับนี่สิฮู้เลยนะ ถ้าเลขดับนี่ถ้าเลขออกปุ๊บนี่สิฮู้เลยนะว่ามันสิดับตัวใดนะจ๊ะ
อืม อืม
นั่นล่ะแต่ว่ามันมันแม่นดีๆใด
อืมลองเบิ่งงวดหนึ่งก็แม่นอีหลีดับบ่มาอีหลี แล้วงวดนี้ดับตัวใดแน่แม่
งวดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิบอก เดี๋ยวสิบอกเดี๋ยวเขียนไว้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดหาข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บเดียวจ้ะ อย่าว่างสายเด้อ
จ้า
นี่เด้อเดี๋ยวสิบอกเด้องวดนี้เด้อ
ค่ะ
จากมีสามแปด
สามแปด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
หนึ่งหก
หนึ่งหก
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
เก้าสี่
เก้าสี่
แปดสาม
แปดสาม
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
สี่เก้า
สี่เก้า
จ้ะ ถ้าเป็นเลขสิบตัวอันนี้นี่บ่ต้องซื้อเลยข้างล่าง จังไดก็บ่ออกมันมันดับอยู่มีดีแด
อันนี้มันเป็นเลขตรงแล้วก็เลขกลับ
เลขเอาแบบดับแบบตรงๆเลยนี่ซื้อไอ้ที่ตรงๆแบบนี้นี่บ่ต้องไปซื้อล่างนะ แต่ตัวอื่นนี่บ่ฮู้จักแต่ฮู้จักแต่ว่ามันสิดับอยู่สี่สิบตัวนี่ บ่มา
สิบตัว มันเป็น
เพราะว่าที่ที่เบิ่งมานี่คือว่าบ่มีบ่มีออกเลยใด
มันเป็นสามแปดแปดสามสองเจ็ดเจ็ดสอง
เออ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 อันมันสิมีแต่อันนี้ล่ะที่สองเจ็ดเจ็ดสองเดียวที่มันมานํกันข้างล่างนี่มันก็ดีเด้มันก็บ่ได้มันก็ประหยัดทุนไปหลายกับหนึ่งหกหกหนึ่งก็บ่มานํกันกับห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็บ่มาเด้งวดนี้ เห็นบ่นี่ สี่เก้าเก้าสี่ก็บ่มานี่มันสิประหยัดมากเลยนี่เห็นบ่ลูกมื้อนี้นะงวดนี้นะ
ค่ะ แปดสามสามแปด
แม่นแล้วก็หกหนึ่งหนึ่งหก
เจ็ดสองสองเจ็ด หนึ่งหกหกหนึ่ง
แม่นห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็แม่นสี่เก้าเก้าสี่ก็แม่น
ทั้งตรงทั้งกลับ
แม่นอันนี้อันนี้รอบนี้มันคือมากลับกลับน้ำหมูสุเทือมันก็มาแบบนั้นล่ะ
ค่ะค่ะเอาขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะประหยัดทุนไป
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะก็ลองให้ให้เอฟ ซี เพิ่นไป ลองเบิ่งมันก็ทุนทุนไปหลายได้ลางคนนี่แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันจะสิบคู่จ้ะจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นล่ะถ้าเลขออกแล้วนี่โทรมาเอาได้เลย เลขออกปุ๊บโทรมาเอาได้เลยเพราะมันเป็นสูตรนะ
ค่ะ
เพราะสูตรแค่เจ้ามาแบบนี้แต่เฮ็ดมาโอ้ยหลายปีแล้ว
ค่ะค่ะขอบ
หันบ่เคยลงช่องใดดอกจ้าจ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะพอมาพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่ค้าส้มตำนะคะ เลขดับล่างแม่นแม่นเลขดับตรงตรงเลขที่ไม่น่าลงทุน อ่างวดที่ผ่านมานี่มันมีแต่ตัวตรงบ่มีตัวกลับนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นให้ทั้งตัวกลับก็ให้มา เอ่อสิบคู่สิบคู่คือเก่านะคะสำหรับงวดนี้ก็เป็นสามแปดแปดสาม สองเจ็ดเจ็ดสอง หนึ่งหกหกหนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ห้า แล้วก็เก้าสี่สี่เก้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นเลขเลขดับล่าง ตรงตรงเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ ตัวอื่นซื้อได้นะคะเขาก็มาลุ้นนำกันว่าจะดับอยู่บ่เพิ่นบอกว่าไม่เคยหลุดเลยนะคะนะคะ นะคะนนทิยาก็ ให้ ผมให้พี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะ วิเคราะห์เบิ่งนะคะว่ามันถ้ามัน ตัวที่เราจะลงทุนแล้วมันเป็นเลขดับเราบ่ได้ซื้อกับประหยัดทุนไปอีกนะคะนะคะนนทิยาก็ขอจบเลขดับล่างตรงๆเลขดับล่างแม่นๆไว้เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ